ใน TikTok เขาบอกมีคนนั่งจึ๋งเลย นั่งจึ๋งเพราะโดนเข้าไปเต็มคาราเบล
<laughs> เต็มคาราเบล
ก็วันนี้ผมต้องมาเรียนภาษาพวกนี้ ก็ดีเหมือนกันในวัยเจ็ดสิบสาม อย่างตอนนั้นวันนั้นที่ฟาโรสก็ถามผมเรื่องศัพท์กระเทย ผมไม่ได้เป็นกระเทยนะ แต่ก็พอรู้เรื่องบ้าง <laughs> ก็เลยเออก็สนุกดี ครับก็
ดีเลยครับ
เดี๋ยวนี้ภาษามีอะไรเยอะแต่ก็สนุกดีครับมันเป็นเรื่องที่
วัยรุ่น
ทำให้เรา ใจใช้สมองเอ้ยนี่แปลว่าอะไรนี่แปลว่าอะไรเหมือนเรียนภาษาอีกภาษาหนึ่ง
อืม
ครับ
จะได้
ก็
สดชื่นเบิกบานครับ
ใช่อ่าวันนี้วันลอยกระทงด้วยนะฮะ มี
เช้า
จันทรุปราคาเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยห้ามไปอาบแสงจันทร์เดี๋ยวจะซวย
หกโมงถึงสามทุ่มห้ามไปอาบแสงจันทร์เพราะเดี๋ยวพลังจะลด
อืม แต่มีคนบอกว่า แต่มีคนบอกว่าเราอยู่กับจันทร์โอชามาตั้งแปดปีแล้วนะฮะ
ไอ้นั่นพลังลดหมดแล้ว จันโอชานี่ จันไม่โอชาเลย
อ่า
ก็นี่ วันนี้เนี่ยเออก่อนอื่นต้องขอ เอ่อให้พี่น้องคนไทย ได้ไปอะไรให้เอาความทุกข์ความโศกไปกับลอยไปกับกระทงซะตามประเพณีของเราก็เราก็คิดกันอย่างนั้นว่า ลอยกระทงเนี่ยก็คือการลอยทุกข์ ลอยทุกข์ไปลอยทุกข์ลอยโศกไป ก็วันนี้ขอให้คนไทยลอยไปแต่นี่มันลอยทุกข์โศกไม่ได้เพราะรัฐบาลยังสร้างทุกข์โศกทุกวันอยู่ เลยยังลำบากอยู่ครับก็วันนี้
อืม นะเชิญคุณ
ต้องลอย
มันเป็น
โทนี่ก่อนแล้วกันฮะเอ่อ
กระทง ต้องลอยกระทงทุกวัน
วันนี้ วันนี้เขาเรียก blood moon ใช่ไหมฮะ
ครับ
blood moon ทางนี้ทางทางด้านตะวันออกกลางนี่เขาจะมองเห็น แสงแสงดวงจันทร์เป็นสีสีแดงๆเขาเรียก blood moon ความจริงแล้วมันเป็น
อืม
full lunar eclipse ก็คือเป็นจันทร์ จันทรุสุริยาเต็มดวง ก็เลยทำให้
จันทรุปราคาเต็มดวงครับ
จันทรุ อะไรว่าคุณว่า
จันทรุปราคาจันทคราส
จันทรุปราคาเต็มดวงแหมผมภาษาผมอยู่เมืองนอกนานเนี่ยนะภาษาภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยได้ภาษาไทยก็เสียไปเรื่อย
ครับ <laughs>
อืม
ครับ
ก็ครับก็วันนี้วันลอยกระทงก็ขอให้ทุกคน พ้นทุกข์พ้นโศกนะครับคนไทยครับ
อืมครับ
ครับผม
ก็เชิญคุณ
ว่า เลย
โทนี่สองสัปดาห์ที่ผ่านมา
เดี๋ยววันนี้มีอาจารย์พันศักดิ์มาด้วยใช่ไหมเดี๋ยว
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวตามภาษามาในช่วงหลังครับ
ได้ครับเดี๋ยวเชิญอาจารย์ขึ้นมาครับ
ครับ ก็ผมสองสัปดาห์นี้ไม่ได้ไปไหนเลย เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ถูกกักตัวเหมือนนักเรียนเข้าโรงเรียนออกซิเจน ทุกวัน
อืม
วันอาทิตย์ละห้าวัน แล้วก็หยุดสองวัน ก็ตอนนี้เกินครึ่งทางละได้มาวันนี้สามสิบสามครั้งละมันทั้งหมดหกสิบครั้ง
อืม โอ
หกสิบครั้งเนี่ยก็หวังว่าคงจะ
้
กระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉง แล้วก็มีสุขภาพ โดยเฉพาะยิ่งด้าน ออร์แกนข้างในก็จะแข็งแรงขึ้น ก็ดีฮะผมว่าคนอายุมากๆต้องดูแลตัวเองหน่อยเพราะไม่งั้นมัน มันไม่คุ้มเราทำงานมาแทบตายทั้งชีวิต แล้วไม่ดูแลตัวเองผลสุดท้ายก็ กลายเป็นบุคคลซึ่ง ก็ออดกระแอดนะครับคนคนที่ทำงานมาทั้งชีวิตดูแลตัวเองหน่อย มีอะไรปรึกษาผมได้ ผมเป็นคนชอบสนใจเรื่องของสุขภาพนะครับ
เออผมถามคุณโทนี่หน่อยครับเขาเรียกอะไรนะฮะออกซิเจนทรีทเมนต์เหรอฮะเขาเรียกอะไร
คือมันเป็นเขาเรียก hyperbaric oxygen treatment
ครับ
คือเขาให้เราเข้าไปอยู่ใน ห้อง ที่มีที่นั่งพร้อมเนี่ยสิบกว่าที่เนี่ย แล้วก็ปรับพอเราเข้าไปปุ๊บเขาจะใช้เวลาสิบนาทีปรับความกดอากาศเท่ากับเราดำน้ำสิบเมตร เพื่อให้ออกซิเจนที่มีความหนาแน่นของโมเลกุล เนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้เยอะ
ครับ
เขาก็ออกซิเจนครอบปากเราเนี่ยยี่สิบนาที แล้วก็พักห้านาที ยี่สิบนาทีพักห้านาที จนครบเวลาสามชั่วโมงไอ้สองชั่วโมงนะครับสิบนาทีสุดท้ายก็คือเป็นการปรับ
อืม
อากาศจากความกดต่ำขึ้นมาเป็น ความกดความกดอากาศปกติ นะครับก็หูจะอื้อนิดหน่อยอะไรหน่อยแต่ว่าทั้งหมดที่นั้นเนี่ยก็คือออกซิเจนที่เข้าไปในร่างกายเนี่ยเพื่อไปกระตุ้นให้ร่างกายผลิตสเต็มเซลล์
อืม
สเต็มเซลล์ที่ผลิตได้เนี่ยก็จะไปซ่อมเซลล์ที่สึกหรอต่างๆในร่างกายเรา
อืม
อันที่สองเขาก็จะไปขยายหลอดเลือดของเรา ที่อายุมากก็หลอดเลือดเริ่มเฉาเริ่มเหี่ยว ก็ขยายหลอดเลือดและเพิ่มหลอดเลือด ให้กับตัวเราทำให้การส่งถ่ายเลือดกับออกซิเจนไปตามส่วนต่างๆก็ดีขึ้น
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งขึ้นไปที่สมอง เพราะว่าผมก็เริ่มความจำชักเริ่ม ถดถอยไปบ้างนะฮะก็จะได้ความจำจะได้ยังจำได้ดีอย่างเดิม นะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ย
อืม
คนที่ อา อาจจะ ผมให้อภัยไปแล้วแต่ว่าจำหน้าไม่ได้